สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้หมอหนุ่มก็ มา ช่วยในการบำบัดเป็นนิ้วล็อกแล้วเก็บเส้นเอ็นเนาะ
ค่ะ เจ็บเส้นเอ็น
พูดดังๆเลยนะครับ ว่าก่อนที่หมอหนุ่มจะมารักษาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อาการมันเป็นไงครับ
มันปวด ปวดทั้งนิ้วเลยแล้วก็นิ้วมันล็อก
อือหือ นิ้วล็อกเนี่ยครับ
ค่ะ โอ้
ไอ้คำว่านิ้วล็อกตอนนั้นมันเจ็บปวดยังไงครับ
คือมันปวดมากมัน
เส้นเอ็นอยู่ในใต้นิ้วเนี่ยนะเนี่ยนะที่เราเห็นนะว่าปวด
ค่ะเส้น เส้นเอ็นใต้เนี่ยมันปวด
นิ้วโป้งปวดนอนไม่หลับมาเป็นกี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ มันเป็นจะเป็นเดือนนะ
เป็นเดือนแล้วเนาะ
แล้วมันบวม
อือฮึ พอมันบวมปุ๊บก็โทรหาหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มช่วยมาช่วย
ค่ะ
บำบัดนิ้วอาการล็อกแล้วก็เส้นเอ็น
ค่ะ
ในนิ้วในกระดูกมันปวดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปวดตลอดเวลาเป็นปวดตุบตุบตุบเลย
ก็คือว่านอนไม่หลับนู่นนี่นั่น อาการปวดเป็นไงครับตอนช่วงนั้นฮะ อาการมันเป็นไงตั้งแต่เริ่มแรกเลย
คือมันปวดมากเลยอ่ะมันปวดที่กระดูก
ไปทำอะไรยังไงถึงได้เป็นแรก
ตอนแรกมันเหมือนเราง้าง
ๆอือฮึ
ยางรัดผม
ครับ
แล้วมันพอง้างปุ๊บมันแป๊บ
โอ้ครับ
มันแค่แป๊บ เหมือนเราง้างจะมัดผมเราเนี่ยเราเอานิ้วง้างขึ้นไปอย่างเงี้ย
ง้างปุ๊บ
ใช่ใช่แล้วมันแป๊บ
ล็อกเส้นเอ็นล็อกไปเลย
ค่ะมันเหมือนมันพลิกแป๊บเลย
เนี่ยเส้นเอ็นเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยอยู่ในเนี้ยเนี่ยเลยเนี่ย
พอ
ได้ยินนะ
ค่ะนั่นแหละเส้นนั่นแหละ
เนี่ยเส้นนี้แหละ พอหมอหนุ่ม ช่วย กายภาพนิ้วแล้วปุ๊บอาการดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับความรู้สึกเรา
เกือบร้อยเลยให้90เลยค่ะ
ก็คือแทบจะหายเลยใช่ไหมครับ
มันทำค่ะแทบลืมตัวแทบจะหายเลย
ครับ ก็ตอนนั้นก็ รัก เขาเรียกว่า กายภาพบำบัดคือการบีบนวดหรือคือหมอหนุ่มเป็นหมอจับเส้นหมอจัดกระดูกนะครับก็ ใครที่ ไม่มีสตังค์โทรมาหาหมอหนุ่มได้หมอหนุ่มรักษาฟรีนะครับก็หมอหนุ่มไม่ได้เรียกร้องอะไรครับก็
ค่ะหมอ มาครั้งแรกบอหนุ่มก็ไม่ได้คิดตังค์สักบาทเลยค่ะ
ไม่เอาเลยครับ
<laughs> ไม่เอาอะไรเลย
เพราะว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเงินเยอะแยะมากมายครับขอให้โทรหาหมอหนุ่มนะครับ 089-221-8281 เบอร์นี้ก็คือ ID Line ด้วยครับ 089-221-8281 นะครับก็ มั่นใจแล้วครับใครไม่มีตังค์ขอให้เดินทางมาหาหมอหนุ่ม ต้องโทรมาหาก่อนนะครับหมอหนุ่มอยู่ กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไทยอยู่นอกราชอาณาจักรอะไรประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะบางทีผมมีเพื่อนฝรั่งมีเพื่อนคนเอเชียเยอะแยะมากมายนะครับก็บางทีต้อง คอยต้อนรับเขาหรือว่าเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ อาการนิ้วล็อกคือระบบเส้นเอ็น ระบบเส้นประสาทมันทำให้อักเสบ เรื่องนิ้วล็อกนี่ก็ว่าอีกทีหนึ่งแต่เรื่อง เขาเรียกเส้นเอ็นอักเสบด้วยอย่างนึงเพราะหมอหนุ่มเป็นหมอจับเส้นนะครับก็ใครที่ติดตามใน โลกโซเชียลออนไลน์แล้วก็เจอหมอหนุ่ม หลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นชื่อ หมอหนุ่ม แอด พิมพ์ว่าแอดก็ได้ครับแอด DJ Num แอด คำว่าแอดแอดแล้วก็ DJNUM DJ Num นะครับแอด DJ Num ก็จะขึ้นเลยครับไม่ว่าจะเป็น ช่องไหนช่องไหนที่เล่นกันอยู่ครับเพราะว่า ช่องแดงช่องเขียวช่องอะไรก็แล้วแต่หรือว่า <laughs> โลกโซเชียลที่ก็ทีครับเราพูดไม่ได้บอกว่าออก YouTube อยู่นะครับก็ พยายาม ค้นหาหมอหนุ่มจับเส้นหมอหนุ่มจัดกระดูกก็จะขึ้นนะครับก็บอกทุกคนนะครับว่าอาการพวกนี้นะครับหนึ่งเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม คนที่เขาคิดนะไปหา ก่อนอื่นหมอหนุ่มก็ต้องบอกว่าไปหาที่โรงพยาบาลก่อนนะครับพอ เอ็กซเรย์ MRI แล้วแต่ไปหาโรงพยาบาลก่อนวินิจฉัยว่าให้มาหาหมอจับเส้นหมอบำบัดแล้วห้ามบำบัดได้ไหมอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าหมอหนุ่มต้องฟังจากคนไข้ว่าไปหาหมอยังอาการเป็นยังไงมีความดันเบาหวานมีอะไรนู่นนี่นั่นไหมครับ ก็ อยากจะบอกเอาไว้นะครับว่าหนึ่ง คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับบางทีเขาก็ไม่รู้จะไปหาใครนะครับก็ โทรมาปรึกษาหมอหนุ่มได้ว่าอาการของคุณเป็นยังไง จากตอนที่เป็นใหม่ๆนอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมครับ
นอนไม่ได้เลย
ครับพอหมอหนุ่มรักษาไปแล้วปุ๊บอาการนอนหลับรู้สึกสบายขึ้นครับนอนหลับ
มันปวด ค่ะแล้ว ค่ะมันดีเกือบ100%เลย
สบายๆใช่ไหมครับ
มันไม่ปวด
คือหายกังวลไปเลยตอนแรกคุณคิดว่าในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนู่นนี่นั่น
ค่ะ ใช่ใช่บางทีมันชา
บีบนวดตัวเองยังไงก็ไม่หาย
ไม่หายได้แค่นวดแล้วก็ทำงานได้
ชาปวดนอนอยู่งั้น
พอตกกลางคืนมันก็เป็นใหม่มันก็เจ็บมันก็ทรมานเพราะเราทำงาน
พอหมอหนุ่มมาช่วย คลายเส้นรู้สึกว่า
ค่ะ
สบายเลยทีนี้ก็ทำงานปกติอะไรได้แต่ว่าอาจจะมีเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันก็มีขัดป๊อปป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ที่มัน
แล้วเวลามันล็อกมันก็ล็อกค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เส้นอื่นเราปวด
ครับ ครับ
ตอนแรกมันปวดทุกเส้นเลยค่ะแถวนิ้วโป้งคือเป็นทุกเส้นเลยปวด
พอปวดทุกเส้นพอหมอหนุ่มมาจับเส้นให้สบายเลยทีนี้
ค่ะ ครั้งแรกคือจับเส้นไหนก็ปวดหมดเลย
เกือบไปกี่เปอร์เซ็นต์นะเกือบ100เลย
เกือบร้อยเลยค่ะ
โอ้โหครับก็หมอหนุ่มก็ดีใจเลยครับช่วยคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มันหายจากโรคเวรโรคกรรมไม่รู้ว่าคนเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะก็พยายามวันนี้แบบไม่ได้ถ่ายให้ดูใกล้ๆเพราะว่าบางที
ค่ะ
ผมขออนุญาต คนรักษาแล้วหรือไม่ใช่คนรักษาคนไข้เลยนะครับก็คือมาจับเส้นให้ ฟรี เขาก็อาจจะเขินๆในอายเพราะไปจ้องเขาเรียกว่าซูมใกล้ๆมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีเขาอายนะไปอยู่ไกลๆให้กล้องอยู่ไกลๆนิดนึงนะครับก็ระบบเสียงก็น่าจะ ดีนิดนึงนะครับครับผม หมอหนุ่มก็ใช้ไมค์ของโบย่านะครับก็ โบย่านะครับ20นะครับก็ถือว่าอาจจะชัดเจนนิดนึงนะครับไมค์โบย่านี้ครับ เป็นการเพิ่มเสียงเข้าไปในการชัดเจนนะครับครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าเส้นนิ่มลงเยอะเลยนะฮะจากที่มันเป็นก้อนจากตรงนี้เนาะก้อนจากตรงนี้
ตอนแรกเป็นก้อนค่ะ ก้อน
มันก็อาจจะดีขึ้นแล้วนะครับ
ไอ้ตรงที่มันบวมมันคือมันยุบเลยพอหายอักเสบมันยุบไปเลยค่ะตอนแรกมันก็ยังอักเสบอยู่ตอนนี้มันคือมันเจ็บที่กระดูกกับเส้น
ครับ ครับ ครับเนี่ยจะให้ดูใกล้ๆเนี่ยเส้นตรงนี้นะเนี่ยนะให้ใครเห็นด้านใต้
นะคะเส้น ค่ะใต้
เนี่ยนะ
นิ้วโป้งเลยค่ะ
ใต้เนี้ย
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้เลยนะเนี่ยคุณเห็นเนี่ยใต้นี้เลยเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ตอนเนี้ย เขาจะปวดใต้นี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับคุณซูมมาเองนะครับผมจะเอาไปกล้องไกลๆนิดนึงครับเพราะว่าเกรงใจเนี่ยตรงนี้เลยนะเนี่ย
ใต้นิ้วโป้ง ปวดที่กระดูกนะคะ
ก็ใช้นิ้วทะแยงเข้าไปครับทะแยงเข้าไป เขาจะปวดนะขนาดนี้ดี 100% แล้วแต่มันจะมีพังผืดข้างในลึกๆนะครับ ลึกๆเลยนะครับ ใครที่ เรียนนวดเส้นจับเส้นจับกระดูกแล้วแต่ว่าอันนี้คือระบบเส้นประสาทอยู่ใต้ นิ้วโป้งนะครับข้างใต้มันจะเป็นก้อนเป็นเส้นใช้นิ้วชี้แล้วก็เล็บเนี่ยจิกเข้าไปแล้วก็พยายามหาระบบเส้นประสาทถ้าระบบเส้นประสาทจับเขาไปแล้วปุ๊บมันวิ่งนะมันวิ่งถึงปลายนิ้วตอนที่หมอหนุ่มจับวิ่งปลายนิ้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับคืออาการหมอบอกว่ามันจะดีขึ้น ระบบเส้นประสาทมันเดินเลือดมันเดินเลือดลมเดินหลายอย่างนะครับก็ใช้เวลานั่งนวดกันนิดนึง หมอหนุ่มอาจจะพูดมากนิดนึงครับว่าให้ความรู้กับหมอที่กำลังเรียนจับเส้น จับกระดูกนะครับว่าหมอหนุ่มรักษามา27 ปีแล้วครับตั้งแต่อายุ17ตอนนี้หมอหนุ่มก็40 48แล้ว47 48แล้วย่างแล้วครับก็14 กุมภานี่ก็วันเกิดหมอหนุ่มแล้วครับ ก็ประมาณอีก 3-4 วันนี้นะ
ค่ะ
14 กุมภาก็วันเกิดหมอหนุ่มแล้วครับอายุก็เพิ่มมาอีก1
เกิด
ปีครับหมอหนุ่มก็อาจจะอยู่ได้แค่50 ปี เขาเรียกว่าพรสวรรค์แต่ละคนหมอจับเส้นหรือหมอจับกระดูกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็วิชาหมอหนุ่มก็อาจจะตายไปกับหมอหนุ่มแต่ว่าอยากให้ศึกษากันเอาไว้ครับศึกษากันเอาไว้ ว่าหมอจับเส้นหมอจับกระดูกไม่หากันง่ายๆนะครับเพราะว่าผมรักษามาทั่วประเทศถ้าใครไม่เชื่อครับไปที่คอเอ็นภูเก็ตครับ ที่มัสยิดหมอหนุ่มรักษาทั้งหมดแล้วครับรักษามาเป็นแสนๆคนในทั่วโลกทั่วประเทศทั้งไทยทั้ง ฝรั่งทั้งคนเอเชีย มานับไม่ถ้วนนะครับเดี๋ยวหาว่าหมอหนุ่มพูดจริงไม่จริงนะครับก็หมอหนุ่มก็เรียนจบก็ ทั้งช่างกลทั้งพาณิชย์นะครับก็เรียนทำไมหมอหนุ่มไม่ทำงานทำการก็เรียนจบปริญญาตรีจะเรียนต่อปริญญาโทก็ มันก็คนไข้ก็ มาให้ช่วยจับเส้นจัดกระดูกหมอหนุ่มก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาโทอีกเลยก็ป่านนี้น่าจะจบเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์แล้วมั้งก็ไม่รู้จะทำยังไงครับว่าคนเข้ามาให้ช่วยขอร้องมาช่วย จับเส้นหรือว่าเป็นการกายภาพบำบัดเนาะครับผม ก็ คิดจะไปเรียนต่อปริญญาโทอีกนะครับแต่ว่าคนไข้เขาก็โทรมาขอร้องหมอหนุ่มว่า ช่วยหน่อยเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็หมอหนุ่มก็รักษาฟรีให้ ก็บอกว่าแล้วหมอหนุ่มจะอะไรยังไงก็ไม่รู้ครับอายุมันครึ่งคนเลยนะก็ช่วยเหลือกันไปครับ ทำไมหมอหนุ่มถึงรู้ครับก็ผมบอกไม่ได้เพราะว่าทางโลกโซเชียลออกไปปุ๊บพูดไปมันก็เดี๋ยวมันจะ <laughs> เดือดร้อนหลายๆคนแล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็บอกแค่นี้ครับอยาก สอบถามว่าหมอหนุ่มไปเรียนมายังไงก็สอบถามด้วยตัวเองเพราะว่าโซเชียลเราพูดไปไม่ได้นะครับว่ามันหมิ่นเหม่หลายๆอย่างนะครับเนี่ยครับระบบเส้นประสาทนิ้วโป้งนะครับเนี่ยพองอปุ๊บเขาจะเจ็บเลยนะครับเจ็บเลยเนี่ยครับ
โอ้
เนี่ยแต่ว่าเขาดีขึ้น 100% แล้วแต่มันจะมีอาการเขาเรียกว่าเส้นประสาทเส้นเอ็นที่มันฝ่อมาประมาณร่วมเป็นเดือนเนาะก็เขาไม่เคยนวดหรือว่าไปนวดที่มันไม่ถูกเส้น
เป็นเดือนไม่เคยนวด
พอ หมอหนุ่มนวดปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันสบายขึ้น
มันสบายค่ะ
ทำงานได้ดีขึ้น 100% แล้วแต่ว่ามันอยู่ลึกๆวันนี้
ครั้ง ครั้งแรกนี่คือโดนไม่ได้เลย
ครั้งแรกนี้โดนแบบนี้ไม่ได้แล้วเราโอ้ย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 วันนี้หมอหนุ่มแบบ
โดนไม่ได้แล้วโอ้ย นี่ทุกวันนี้คือเป็น
ขยี้ได้เต็มๆเลยครับฮะ
ค่ะ
ก็ฝากบอกทุกคนนะครับว่า ใครที่ เป็น เส้นเอ็นยึดหรือเขาเรียกว่า รองช้ำข้างในนิ้วโป้งเนี่ยแหละเขาเรียกรองช้ำน่าจะเป็นรองช้ำมากกว่าแต่ว่าอาการนิ้วล็อกแล้วมันเกิดอาการนิ้วช้ำด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ลอง
ตอนแรก ตอนแรกมันไม่ล็อกค่ะอันนี้เราเหมือนเราฝืนใช้งานไปไม่ได้รักษา
พอแม่รักษานิ้วก็
ก็
ล็อกตามมาด้วย
ใช่ ใช่ ตอนแรกมันไม่ล็อกไม่อะไร
ฮะ
พอเราใช้งานไปใช้งานมามันเกิดล็อก
ได้ยินเนาะ
ค่ะ
ดังสองเที่ยวเลย
ค่ะดึงเองไม่ดังค่ะ
เส้น หมอหนุ่มมันดังเอ้ยมาดึงปุ๊บดังกึกกึกเลยเส้นเองถนัดนะในนิ้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ดึงเองไม่ดังใช่ไหมครับ
ไม่ดังเมื่อก่อนเส้นเนี้ยจะปวดมากเลยอันนี้ไม่ปวดเลย
ครับ อันนี้หมอหนุ่มดึงแล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนดึงหนังกระติกออกอ่ะเขาไม่เจ็บเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่อันนี้ไม่เจ็บตอนแรกโดนไม่ได้เลยเส้นพวกนี้โดนไม่ได้เลย
ตอนแรกแตะไม่ได้ ฮะ วันนี้ครับ
เจ็บหมดเลยค่ะแรกๆครั้งแรกนี่คือเจ็บรอบนิ้วโป้งเลยค่ะ
ครับ อันนี้หมอหนุ่มก็เรียบร้อยหน่อยนะแสดงความเรียบร้อยในการนวดหน่อยว่าถ้าไปดูในอีกช่องของ ออนไลน์หรือว่าช่องอื่นๆนะครับหมอหนุ่มจะแรงอยู่นี้ใช้เขาเรียกหมอหนุ่มนะดาตีใช้เท้านวดนะครับก็อย่าถือสาหมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่มก็ สนุกเฮฮาไปวันๆรักษาไม่ใช่รักษาเขาเรียกว่าการจับเส้นจัดกระดูกเป็นการกายภาพบำบัดช่วยเหลือคนที่ไม่มีสตังค์นะครับครับผม สวัสดีครับทุกท่าน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ค่ะ
อาการดีขึ้นนะครับ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ